อ้าวระหว่างที่ทำก็มี
มันบินมาเรื่อยกัน
แม่พันธุ์ธรรมชาติบินมาหานะครับนี่
เออแล้วจะได้ดีมันจะดกลูกมันจะดก
โอ้นี่คือเคล็ดลับของป้าอามนะครับบอกว่าป้าอามบอกว่าระหว่างที่ทำก็จะมีแม่พันธุ์จากธรรมชาติบินมาเรื่อยๆนะฮะ
เออ บินมาเรื่อย
นี่ฮะมัน
<laughs> ได้แม่พันธุ์ธรรมชาติอ่ะลูกมันจะดกมาก
ป้าอามบอกว่าลูกมันจะดกนะครับ นี่คือตัวเมียนะครับ พี่น้องครับ
เพราะว่ามันแข็งแรงมากเลย
นี่ครับ ตัวเมียนะครับ มันจะแข็งแรงกว่าที่เราเลี้ยง
ใช่
นี่ครับ พี่น้องครับ โอเคครับ ป้า อาม
ใส่ในนั้นเลย
ใส่ในนี้เลย
เออได้
โอ้โห นี่คือด้วง
เออได้เก็บเรื่อย
มะพร้าวเด้อครับผม อันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้ตัวผู้
ตัวเมีย
เดี๋ยวตัวเมีย
ตัวผู้อยู่ข้างล่าง
โอ้นี่ตัวเมียครับผม นี่ครับ นี่แม่พันธุ์ธรรมชาติมาหา ก็รวมไปเลย รวมลงในนี้เลย ครับ โอ้มันได้กินกันแล้วมันก็จะมาหาเพื่อนมัน
อ๋อ โอ้เมื่อวานเนี่ยเก็บ้ได้3
โอ
ตัว
ว้าว
<laughs> ได้สุมือ
อันนี้ต่อจากนี้เราจะทำวิธีอะไรป้าม
วิธีไอ้เข้าฝักด้วงค่ะ
วิธีนี่คือคลิปนี้ขอนำเสนอวิธีเข้าฝักด้วง คือเราจะเข้าฝักเอาพ่อแม่พันธุ์ต่อเลย หลังจากเราได้ คือมันออกไข่มา15 วันมันตัวใหญ่แล้ว เราจะทำ แม่พันธุ์ต่อพ่อพันธุ์ต่อใช่ไหมครับปาล์ม
ค่ะ ค่ะจะเพาะแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ค่ะ
นี่วิธีการเพาะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ปาล์มเตรียม ถาด ครับใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้กับป้าอามก็ยินดีเนาะ
ค่ะยินดีค่ะ
ยินดีเลยพี่อามป้าอามฝากเบอร์โทร ของให้พี่น้องหน่อยเบอร์โทร
083
ครับผม
057
ครับ
6401
6401เบอร์โทรของป้าอามนะครับ
ค่ะ
หรืออยากจะโทรหา Facebook ติดต่อทาง Facebook ของป้าอามก็คือ
สมใจหงประยูนค่ะ
สมใจหนองประยูนนะครับ
หงประยูน
หงประยูนนะครับอยู่ที่บ้านศกเก่า ตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ
จะขุยแห้งๆใส่
อันนี้เตรียมบ่อสำหรับทำ พ่อแม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เข้าฝัก นะฮะ
เข้าฝักด้วง
เข้าฝักด้วงวิธีการเข้าฝักด้วงมะพร้าว
จริงๆเอาไปแช่น้ำกดก็ได้แต่ว่าถ้าไม่ได้แช่เราก็เอาน้ำ
มาพรม
นั่นเอา
มาพรมครับผม
ได้ เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือรีบทำให้ดูถ้าแช่น้ำ
นี่
ไม่ได้
นี่คือขั้นตอนรัดขั้นตอนทำให้ดูรีบทำให้ดู ให้พี่น้องดู ครับ เนี่ยปาล์ม
ให้เปลือกมะพร้าวมันชุ่มหน่อย จริงเราก็เอาไปแช่น้ำก่อน
ครับผม
อันนี้เราไม่ได้แช่แต่ว่าเราก็เอาน้ำมาราดเอา
ครับผมครับอันนี้คือขั้นตอนทำขั้นตอนสาธิตให้ดูก่อน
อย่างนี้ ค่ะอันนี้สาธิตให้ดู
นะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำมาราด
ครับ
อย่างนี้ถ้าพูดถึงว่ายังไม่ได้แช่
แต่ถ้าแช่หรือไม่แช่มันก็ไม่มีผลอะไรนะแต่แช่จะดีกว่าไหม
ราด อย่างเงี้ยได้ ให้มันชุ่มหน่อยดีกว่าจะดีกว่า
ถ้าแช่จะดีกว่านะครับ
ถ้าแช่จะดีกว่า
แต่ได้
ให้มัน
อันนี้ทำ
ชุ่มอ่ะ
ครับผม
คือให้มันชุ่มเปลือกมะพร้าวชุ่มๆหน่อยๆนี่ก็แช่นี่ก็ได้แบบนี้ก็ได้
ครับ ครับผม
เนี่ย ชุ่มๆเปลือกมะพร้าวมันชุ่ม
นี่คือการเข้าฝักพ่อแม่พันธุ์
เสร็จแล้วเราก็เอา ด้วงใส่อย่างนี้
เดี๋ยวเอาด้วงเป็นตัว
เนี่ย
เดี๋ยวมีดออกให้ปาล์มก่อน
ด้วง เอาด้วงเป็นตัวอย่างนี้
เรื่องเป็นตัวมาลงเอาเท่าไหร่
เอายังไงเท่าไหร่ก็ได้
ต่อบ่อ แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วทีนี้เอาตัวใหญ่นี้มาลงถ้าเราจะทำพ่อแม่พันธุ์ต่อ
ประมาณเนี้ย ใส่ลงไปแล้วมันเดี๋ยวมันก็เข้านั่นของมันเอง
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็เอา ขี้มะพร้าว เราก็เอาทิ้งหมดแล้วนะเมื่อวานนี้
อ๋อจะเป็นขี้มะพร้าวละเอียดเหรอครับ
เอาปก
คุม
คลุมมันไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอา
ครับผม อันนี้คือการเข้าฝักพ่อแม่พันธุ์เตรียมพ่อแม่พันธุ์ต่อ
ทำเสร็จแล้วเนี่ย
อันนี้ทำเสร็จแล้วนะที่คุมแล้วให้ดู
ค่ะคลุมแล้ว
จะ
มันจะเอาขี้ของมันนะขี้มะพร้าวเนี่ย
ครับครับครับ
ที่มันกินแล้วมันเหลือนะแล้วก็จะมาปกหน้ามัน
อ๋อได้ประโยชน์อีก
เอามาคลุมปกหน้าไว้อย่างเงี้ย
ได้ประโยชน์อีกใช่ไหมป้าอ๋อ
ไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วกี่วันครับ
อย่างเงี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย
ปกไว้กี่วัน
ประมาณ แล้วก็ดูประมาณ15 วันแล้วก็มาดูได้หรือว่า
15 วันก็มาดูได้
โอ้มา
นี่
นั่น
มันจะเป็น
ไม่อันนี้มัน
มันตาย
ตัวเก่ามันตาย เนี่ยแล้วก็ปกไว้อย่างเงี้ย
ครับผม
เนี่ย
ก็15 วันอีก
ค่ะ
แล้วจะเป็นยังไงต่อ
มันก็จะเป็นฝักเป็นข้าวฝักด้วง
ไหนครับ15 วันพอเราคุมแบบนี้นะครับจาก ที่เราไม่จำหน่าย
ประมาณนี้
เราจะทำพ่อแม่พันธุ์ อ๋อนี่มันจะเข้าของมันเองเหรอครับ
เข้าของมันเองค่ะนี่มันจะเข้าของมันเองเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้โห Amazing นะครับนี่มันธรรมชาตินะครับนี่
แล้วก็เอามาเรียงไว้ เอามาเรียงไว้เรียงไว้แล้วก็
เขาจะเข้าของเขาเองเขาจะเข้าฝักของเขาเอง
ค่ะแล้วมันก็จะออกของมันเองแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็มันมาเปิดดูเอาประมาณเท่าไหร่มันแล้วแต่ว่ามันจะเพาะออกมาวันไหน
อันนี้เราไม่ได้ปั้นนะครับนี่เขาด้วงเขาทำเอง
เขา ค่ะเขาทำเองโดยธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติของเขานะครับ นี่ครับด้วงมะพร้าว
จะอยู่ประมาณ10 กว่าวันหรือ15 วันนี่แหละ มันก็จะเข้าของมัน
15วัน
แล้วก็เอามาเรียงเลยเรียงไว้
เราก็มาเรียงไว้อย่างนี้เสร็จแล้วมันจะฟักออกมา
มันก็จะออกฟักออกมันก็จะออกตัวของมันมาเอง
ตัวของมันกี่วันครับป้า
ประมาณ15 วันพวกเนี้ยประมาณเนี้ยมันก็ออกมาได้
ประมาณ 15วัน 15วันทุกครั้งอ๋อแล้วทีนี้พอมันเป็นตัวมีตัวไหมยังไม่มี
มีตัวไว้ นี่ไง มีตัวมันก็จะออกมาลักษณะตัวแบบนี้ไง
มันก็จะออกมาแบบนี้ให้
ก็จะออกมาตัวแบบนี้
เออพอมันฟักมันก็จะเป็นตัวอย่างนี้แล้วพวกขุย
แล้วก็มาคัดตัวผู้ตัวเมียออกไว้คนละกะละมังกันแบบนี้
อ๋อแล้วขุยล่ะครับอาทีนี้
ขุย อันนี้เหรอ
แล้วที่เสร็จ
มันก็จะออกมันมาของมันเอง
มันก็จะเหลืออยู่ในฐานนี้
เออ ค่ะ
อ่า
มันก็จะออกตัวของมันไต่ออกมา แล้วก็เก็บเอาตัวมันนะ
อ่าทิ้งไป
ขุยมะพร้าวแล้วก็ทิ้งไปทำปุ๋ยทำอะไรก็ได้
ที่เหลือก็ไปทำนี่เราก็แยก
เนี่ย แล้วก็คัดเอาแยกเอาแยกแม่
กระมังพ่อแม่พันธุ์ให้
ตัวผู้ตัวเมียไว้ อย่าให้มันอยู่ด้วยกัน ถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะผสมพันธุ์กัน แล้วมันก็จะไข่ทิ้ง
อ๋อมันเสียประโยชน์อ๋อแล้วให้เรามาแยกลงถังอีกต่างหาก
แยกไว้ แยกไว้แล้วค่อยเอามาใส่อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วอย่างตัวผู้ตัวเมียนี่ก็ขายจำหน่ายได้
ได้ค่ะ ตัวละ5 บาท
ตัวละ5 บาทนะครับ
ค่ะ คู่ละ 10 บาท
นี่ คู่ละ10 บาทนะครับนี่ครับจำหน่ายได้นะครับ
ค่ะ จำหน่ายได้ค่ะ
ติดต่อป้าอามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้กับ Facebook
ค่ะ
ของป้าอามนะครับ พี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับป้าอามขอบคุณที่ให้ความรู้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฮักแล้วฮักเลยนะครับ ผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มีคลิปหน้าดีๆจะมานำเสนอ
ดีค่ะ
ขอบคุณป้าอามครับผม อ้าวโอเคครับผม โอ้นี่คือความรู้เลยนะครับ มันจะม้วนของมันเอง แล้วเราก็เอามาเรียง
ค่ะ ถึงวันเวลาของมันมันก็ฟักของมันเอง ออกมาของมันเอง
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ